ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ จับติ้ว เอฟ เอ คัพรอบ หก เชลซีเป็นทีมเยือน เชลซีจับสลากเป็นทีมเยือนพบกับมิดเดิลสโบรในรอบก่อนรองชนะเลิศศึกเอมิเรตส์ เอฟ เอ คัพฤดูกาลนี้ การแข่งขันจะมีขึ้นในระหว่างวันศุกร์ที่ สิบแปด มีนาคม และวันจันทร์ที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม โดยจะมีการคอนเฟิร์มวันคิกออฟอย่างเป็นทางการอีกครั้ง เดอะบลูผ่านมาถึงรอบนี้ของรายการเป็นครั้งที่ หก จาก เจ็ด ซีซั่น โดยการเอาชนะลูตันทาวน์ ทางด้านมิดเดิลสโบรปราบท็อตแนมที่ริเวอร์ไซด์ หนึ่งต่อศูนย์ ปัจจุบันพวกเขารั้งอันดับ แปด ในตารางแชมเปี้ยนชิพ เชลซีเคยเอาชนะโบโรในเกม เอฟ เอ คัพรอบชิงชนะเลิศปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด ถือเป็นการผงาดคว้าแชมป์สมัยที่ สอง และยุติช่วงเวลาไร้ถ้วยแชมป์ ยี่สิบเจ็ด ปี แมตช์ล่าสุดที่เราเจอพวกเขาในรายการนี้ เชลซีบุกชนะ สองต่อศูนย์ ที่ริเวอร์ไซด์เมื่อปี สองพันสิบสาม และเปิดบ้านเฉือน หนึ่งต่อศูนย์ เมื่อ สิบ ปีก่อน ชัยชนะหนึ่งนัดของสิงห์แดงเหนือสิงห์บลูใน เอฟ เอ คัพคือสกอร์ สองต่อหนึ่ง ณ ไอซัมพาร์คตอนที่เอียนพอตเตอร์ฟิลด์เป็นกุนซือเชลซี ผลการจับสลาก เอฟ เอ คัพรอบ หก คริสตัลพาเลซพบเอเวอร์ตัน นอตติงแฮมฟอเรสต์หรือฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์พบลิเวอร์พูล มิดเดิลสโบรพบเชลซี เซาท์แฮมป์ตันพบแมนเชสเตอร์ซิตี้ พันธมิตรครบ เศรษฐีสวิสจับมือเจ้าของทีมเบสบอลเตรียมยื่นซื้อเชลซี ฮันยอกไว้เศรษฐีชาวสวิสกับท็อดโบลี่เจ้าของทีมลอสแองเจลิสดอดเจอร์ทีมเบสบอลชื่อดังในสหรัฐอเมริกา เตรียมที่จะยื่นข้อเสนอขอซื้อเชลซีอย่างเป็นทางการ หลังจากพวกเขาตั้งกองทุนสำหรับเรื่องดังกล่าวได้เป็นที่เรียบร้อย ตามรายงานของ Daily Mail สื่อชั้นนำของเมืองผู้ดี โรมันอับบราโมวิช มหาเศรษฐีชาวรัสเซียเพิ่งประกาศเมื่อไม่นานมานี้ว่า เขาตัดสินใจที่จะขายเชลซีหลังจากตอนนี้รัสเซียกำลังโดนหลายฝ่ายตำหนิ และตัดความสัมพันธ์ในด้านต่างๆ จากการที่พวกเขารุกรานยูเครนในช่วงหลายวันที่ผ่านมา ซึ่งมันก็ส่งผลมาถึงวงการฟุตบอลอังกฤษด้วย จากการที่เคยมีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของที่นั่นออกมาบอกว่ามันควรจะมีการริบทรัพย์สินภายในสหราชอาณาจักรของนักธุรกิจชาวรัสเซียทุกคน รวมถึงควรมีการตัดสิทธิ์การเป็นหุ้นส่วนของทีมฟุตบอลทีมต่างๆ ในเกาะอังกฤษที่เศรษฐีเหล่านั้นถือหุ้นอยู่ ทั้งนี้ก่อนหน้านี้ไว้บอกว่าอับบราโมวิชเคยเสนอขายเชลซีให้กับตน แต่ตนอยากจะหาพันธมิตรเพื่อตั้งเป็นกองทุนมากกว่าการเข้าฮุบแบบเดียวๆ และล่าสุดเขาก็ได้โบลี่มาเป็นหุ้นส่วนในครั้งนี้ โดยเดลิเมลเสริมว่าทั้งคู่ไม่พร้อมที่จะให้เงิน สามพัน ล้านปอนด์ตามที่อับบราโมวิชต้องการ แต่มันก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรเพราะเสี่ยหมีอาจจะจำเป็นต้องยอมรับข้อเสนอด้วยเงินต่ำกว่า สามพัน ล้านปอนด์เหมือนกัน เมื่อพิจารณาถึงประเด็นที่ว่าเขากำลังโดนรัฐบาลของสหราชอาณาจักรกดดันอย่างหนัก จนอาจจะไม่สามารถรอมากกว่านี้ได้ บันทึกไว้ในความทรงจำ สิบเอ็ด แข้งเชลซีชุดแรกของอับบราโมวิช สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันสาม คือวันที่เชลซีลงเล่นเกมพรีเมียร์ลีกนัดแรกในยุคของโรมันอับบราโมวิช นับจากนั้นหลายสิ่งหลายอย่างก็เปลี่ยนแปลงไปตามฤดูกาล ทั้งนักเตะใหม่และผู้จัดการทีมคนใหม่มากหน้าหลายตา ที่เดินเข้าสู่อาณาจักรสแตมฟอร์ดบริดจ์ พร้อมกันนี้โทฟี่หลากหลายก็ถูกนำมาประดับตู้โชว์ของสโมสร ทั้งแชมป์พรีเมียร์ลีก ห้า สมัย เอฟเอคัพ หก สมัย ลีกคัพ สาม สมัย แชมเปี้ยนลีก สอง สมัย ยูฟ่าซูเปอร์คัพ สโมสรโลกและยูโรปาลีกอีก สอง สมัย ซึ่งไม่มีทีมไหนในอังกฤษรายไหนประสบความสำเร็จเท่ากับสิงห์บลู นับตั้งแต่มหาเศรษฐีชาวเมืองหมีขาวเข้ามาเทคโอเวอร์ แถมเป็นเรื่องน่าบังเอิญสิ้นดีที่ก่อนเสี่ยหมีจะเข้ามาบริหารสโมสรเชลซี ลงเล่นนัดสุดท้ายของซีซั่น สองพันสองถึงสองพันสาม โดยการเปิดบ้านสยบลิเวอร์พูล สองต่อหนึ่ง คว้าอันดับ สี่ ตีตั๋วไปเล่นฟุตบอลแชมเปี้ยนลีก ส่งผลให้หงส์แดงรั้งอันดับ ห้า ลงเล่นถ้วยยูโรปาลีก และจากนั้นนัดเปิดซีซั่น สองพันสามถึงสองพันสี่ เชลซีก็จะเอกับลิเวอร์พูลทันควัน แถมบุกไปย้ำแค้นที่แอนฟิลด์ได้ด้วยสกอร์ สองต่อหนึ่ง ในเกมแรกของอับบราโมวิช และนี่คือ สิบเอ็ด ขุนพลเชลซีชุดแรกภายใต้การ control ของมหาเศรษฐีคนดัง ซึ่งจำใจประกาศขายทีมแล้ว หลังเกิดปัญหาการสู้รบระหว่างรัสเซียกับยูเครน คาร์โล คูดิชินี ผู้รักษาประตูชาวอิตาเลียนอยู่กับเชลซี สาม ปีก่อนที่อับบราโมวิชจะซื้อสโมสร และแม้จะรั้งตำแหน่งมือหนึ่ง แต่เขาสวมเสื้อหมายเลข ยี่สิบสาม กระนั้นก็ดีในซีซั่นต่อมาเสียตำแหน่งให้กับปีเตอร์เช็ค แต่ยังรับใช้สโมสรจนถึงปี สองพันเก้า ก่อนย้ายไปร่วมทีมสเปอร์ กลับสู่ทีมสิงห์บลูอีกรอบในฐานะทูตของสโมสร และเป็นผู้ช่วยของอันโตนิโอคอนเต้ในปี สองพันสิบหก ภายใต้บทบาทตัวกลางลดความตึงเครียดระหว่างผู้จัดการทีมกับบอร์ด แม้คอนเต้จะโดนปลด คูดิชินี่ก็ยังสวมสองบทบาทต่อไปในยุคของเมาริโซซารี จนกระทั่งแฟรงค์แลมพาร์ดได้รับการแต่งตั้ง โดยปัจจุบันทำหน้าที่เป็นโค้ชเทคนิคยืมนักเตะของสิงห์บลู เกล็นจอห์นสัน ย้ายมาจากเวสต์แฮมในราคา หก ล้านปอนด์ เป็นการเซ็นสัญญารายแรกของเศรษฐีชาวหมีขาว อดีตกองหลังทีมชาติอังกฤษไม่อาจสร้างชื่อกับทีมสแตมฟอร์ดบริดจ์ได้ และถูกปล่อยให้พอร์ตสมัธยืมตัวในอีก สอง ปีต่อมา ก่อนเซ็นสัญญากับทีมปอมปีอย่างถาวร จากนั้นอีก สิบสี่ ปีนับจากเกมประเดิมสนามกับเชลซี ดาวเตะผิวสีก็ถูกลือกับบาร์เซโลนาช่วงที่ค้าแข่งกับสโต๊ก แต่แน่นอนว่าไม่มีความเคลื่อนไหวใดๆ และในที่สุด จี เจ ก็ retire ในเดือนมกราคม สองพันสิบเก้า หลังถูกช่างปั้นหม้อซึ่งตกชั้นปล่อยตัวท้ายซีซั่น สองพันสิบเจ็ดถึงสองพันสิบแปด หลังแขวนเกือกเขาได้ก่อตั้งบริษัทลงทุนขึ้นมา และปรากฏตัวเป็น commentator ของ beIN Sport Talk Sport และ Sky Sport เป็นครั้งคราว จอห์น เทอร์รี่ นับเป็นคนสุดท้ายที่เล่นให้กับสโมสรในยุคของอับบราโมวิช และอำลาเชลซีไปค้าแข่งกับแอสตันวิลล่าหลังจบซีซั่น สองพันสิบหกถึงสองพันสิบเจ็ด โดยได้แชมป์พรีเมียร์ลีก ห้า สมัยในเวลา สิบเก้า ปีกับสิงห์บลู ไม่อาจพาสิงห์ผงาดเลื่อนชั้นได้ในฐานะนักเตะ โดยแพ้เกมเพลย์ออฟนัดชิงชนะเลิศต่อฟูแล่มในปี สองพันสิบแปด แต่กลับสู่สโมสรมารับบทมือขวาของดีนสมิธ กระทั่งจบซีซั่น สองพันยี่สิบถึงสองพันยี่สิบเอ็ด อดีตกองหลังในวัย สี่สิบเอ็ด ปีก็บอกลาถิ่นวิลล่าพาร์ค และเมื่อไม่นานมานี้เขากลับสู่เชลซีมารับตำแหน่งที่ปรึกษาโค้ชอาคาเดมี่ มาร์เซล เดอเซยียิงประตูได้ในเกมล้มลิเวอร์พูลนัดปิดซีซั่นก่อนหน้านั้น และลงเล่นให้เชลซีเป็นปีสุดท้ายในซีซั่น สองพันสามถึงสองพันสี่ ปัจจุบันอดีตกองหลังทีมชาติฝรั่งเศสอุทิศเวลาให้กับงานการกุศล หลังได้ตำแหน่งแชมป์โลกในปี หนึ่งเก้าเก้าแปด ผมมีงานด้านการกุศล ผมทำงานด้านสื่อด้วย และผมมีชีวิตที่เรียบง่ายกว่าตอนที่ผมเป็นนักฟุตบอล เดซยี่เคยสัมภาษณ์เมื่อปี สองพันสิบแปด เวนบริดจ์ ย้ายมาจากเซาท์แฮมป์ตันในราคา เจ็ด ล้านปอนด์ มีช่วงเวลาที่ดีที่สุดกับเชลซีในซีซั่นนั้น กับการยิงประตูชัยที่ไฮเบอรี่เขี่ยอาร์เซนอลชุดไร้พ่ายตกรอบ แปด ทีมถ้วยแชมเปี้ยนลีก อย่างไรก็ดีไม่เคยเป็นที่โปรดปรานของโชเซ่ มูรินโญ่และย้ายไปร่วมทีมแมนซิตี้ แต่อดีตแบ็กซ้ายทีมชาติอังกฤษเคยเผยว่าไม่รู้สึกว่าตัวเองมีคุณภาพมากพอ จนทำให้เรือใบสีฟ้าจ่ายเพื่อเขามากขนาดนั้น retire ในปี สองพันสิบสี่ หลังค้าแข่งกับเรดดิ้ง และจากนั้นก็ปรากฏตัวในรายการทีวี และเข้าแข่งโป๊กเกอร์เป็นประจำ เยสเปอร์ กรุนชา ซัดประตูคว่ำลิเวอร์พูลในนัดสุดท้ายของซีซั่นก่อน แถมแอสซิสต์ประตูได้ในนัดเปิดซีซั่นที่แอนฟิลด์อีกด้วย ดาวเตะเดนย้ายไปร่วมทีมเบอร์มิงแฮม แอตเลติโกมาดริดและสตุตการ์ดช่วงสั้นๆ ก่อนปักหลักกับ เอฟ ซี โคเปนเฮเกนและ retire ในปี สองพันสิบเอ็ด แต่จากนั้นอีก ห้า ปีก็กลับมาเล่นให้กับ เอฟ ซี กาสลูดทีมระดับดิวิชั่น เจ็ด ของเดนมาร์ก ซึ่งก่อตั้งในปี สองพันสิบห้า เพื่อให้อดีตพ่อค้าแข้งระดับอาชีพที่คิดถึงการลงสนามได้ลงบู๊ เชเรมี การย้ายมาของมูรินโญ่ทำให้นักเตะหลายรายกระเด็นออกจากเชลซี แต่กุนซือโปรตุเกสเก็บดาวเตะแคเมรูนเอาไว้อีก สาม ปี ด้วยเหตุผลที่ว่าเขาเป็นดาวเตะสารพัดประโยชน์ที่มีความสำคัญ จนกระทั่งปี สองพันเจ็ด เขาก็ย้ายไปร่วมทีมนิวคาสเซิล อำลาสังเวียนแข่งกับทีม เอ อี แอล ในลีกกรีซปี สองพันสิบเอ็ด โดยปัจจุบันดำรงตำแหน่งประธานสหภาพนักเตะแคเมรูน สหภาพนักเตะแอฟริกัน และฟิฟโปรแอฟริกา ผมต้องการพัฒนาฟุตบอลในแอฟริกา ผู้คนรักฟุตบอล และมันทำให้ผมสงสัยว่าทำไมนักการเมืองของเราไม่เห็นความสำคัญนี้ ฟุตบอลทำให้ผมมีวันนี้ เชเรมี่เอ่ยเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด ฮวนเซบาสเตียนเวรอน ทั้งแมนยูไนเต็ดและเชลซีไม่เคยได้เห็นฟอร์มสุดยอดของเวรอนอย่างต่อเนื่องเลย แต่เขาพังประตูลิเวอร์พูลได้ในเกมเปิดซีซั่นที่แอนฟิลด์ และทันทีที่มูรินโญ่ย้ายมากองกลางอาร์เจนตินก็ถูกปล่อยให้อินเตอร์มิลานยืมตัวทันที หวนกลับมาค้าแข้งช่วงสั้นๆหลัง retire ไปแล้ว โดยได้ลงเล่นให้เอสตูเดนเตสเป็นรอบที่ ห้า ในวัย สี่สิบสอง ปี เมื่อปี สองพันสิบหก โดยปัจจุบันรับบทประธานสโมสรแห่งนี้ แฟรงค์แลมพาร์ดเป็นแกนนำของทีมเช่นเดียวกับเทอร์รี่ที่นำความสำเร็จมามอบให้กับอับบราโมวิช ก่อนที่กองกลางดาวซัลโวจะย้ายออกไปในปี สองพันสิบสี่ หลังจาก retire ในปี สองพันสิบเจ็ด แลมพาร์ดก็รับงานเป็น commentator ทางทีวีก่อนได้รับตำแหน่งผู้จัดการทีมดาร์บี้ในช่วงซัมเมอร์ปี สองพันสิบแปด คุมทีมแกะเขาเหล็กหนึ่งปีและกลับสู่สแตมฟอร์ดบริดจ์มาเป็นนายใหญ่สิงห์บลูต่อจากซารี ในซีซั่นแรกกับสโมสรเขาพาทีมคว้าอันดับไปเล่นถ้วยแชมเปี้ยนลีกได้และเข้าชิงชนะเลิศถ้วย เอฟ เอ คัพแต่โดนปลดในเดือนมกราคม สองพันยี่สิบเอ็ด โดยมีโธมัส ทูเคิลย้ายมาเสียบแทน พร้อมทั้งพาทีมคว้าถ้วยแชมเปี้ยนลีกสมัยที่สองได้ในเดือนพฤษภาคม กลับมาจับงานผู้จัดการทีมอีกรอบในปีต่อมาด้วยการเซ็นสัญญากับเอเวอร์ตัน สอง ปีครึ่ง เดเมียน ดัฟ เป็นนักเตะค่าตัวแพงที่สุดในซัมเมอร์แรกของอับบราโมวิช โดยย้ายมาจากแบล็กเบิร์นโรเวอร์ด้วยค่าตัว สิบเจ็ด ล้านปอนด์ รับใช้มูรินโญ่ต่อได้อย่างยอดเยี่ยมก่อนย้ายไปค้าแข้งกับนิวคาสเซิลและตามด้วยฟูแล่ม ยุติอาชีพนักเตะกับแชมร็อกโรเวอร์สและเริ่มต้นเป็นโค้ชกับสโมสรนี้ รวมทั้งมีส่วนร่วมในทีมชาติชุดเยาวชนของไอร์แลนด์ด้วย กระทั่งเดือนมกราคม สองพันสิบเก้า ก็ได้รับตำแหน่งกุนซือทีมสำรองของเซลติก ก่อนเลื่อนขึ้นมาเป็นโค้ชทีมชุดใหญ่ในเดือนต่อมา กระทั่งเดือนเมษายน สองพันยี่สิบ ดัฟก็ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นผู้ช่วยผู้จัดการทีมชาติไอร์แลนด์ ชุดใหญ่ก่อนสละเก้าอี้ในเดือนมกราคม สองพันยี่สิบเอ็ด และจากนั้นก็รับบทกุนซือทีมเชลบอร์นในลีกยักษ์เขียว ไอเดอร์กุดยอนเซนเป็นอีกรายที่ได้รับความไว้เนื้อเชื่อใจจากมูรินโญ่และได้รับการถกเถียงว่าเป็นหนึ่งในกองหน้าของพรีเมียร์ลีกที่ถูกประเมินค่าต่ำเกินไป ย้ายไปร่วมทีมบาร์เซโลนาในปี สองพันหก ก่อนหันไปเล่นให้กับอีก สิบเอ็ด สโมสรแล้ว จึงแขวนรองเท้าในปี สองพันสิบหก หลังค้าแข้งมานาน ยี่สิบสอง ปี ก่อนหน้านี้อดีตดาวยิงวัย สี่สิบสาม ปีรับงานเป็นผู้ช่วยผู้จัดการทีมชาติไอร์แลนด์ ก่อนหน้านี้อดีตดาวยิงวัย สี่สิบสาม ปีรับงานเป็นผู้ช่วยผู้จัดการทีมชาติไอซ์แลนด์ หนึ่ง ปี ก่อนอำลาทีมเมื่อเดือนพฤศจิกายน สองพันยี่สิบเอ็ด จิมมี่ฟลอยด์ฮัตเซลเบงตัวสำรอง อดีตหัวหอกทีมชาติฮอลแลนด์ลุกจากมานั่งสำรองลงไปกดประตูชัยที่แอนฟิลด์แต่อำลาถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์ทันทีที่มูรินโญ่เข้ามากุมบังเหียน จนเกิดคำถามว่าเชลซีขายเขาทิ้งเร็วเกินไปไหม จับงานด้านกุนซือกับทีมรอยัลอันเวิร์ป เบอร์ตันอัลเบียน คิว พี อาร์ และนอร์ทแฮมตัน กระทั่งปัจจุบันกลับมาคุมทีมเบอร์ตันเป็นคำรบสอง วิลเลียมกาลาสตัวสำรอง อดีตกองหลังเฟรนช์แมนเป็นหนึ่งในพ่อค้าแข้งไม่กี่รายที่เล่นให้กับทั้งเชลซี อาร์เซนอล และสเปอร์ สามทีมคู่ปรับในลอนดอน ก่อน retire กับเพิร์ธกลอรี่ในลีกเมืองจิงโจ้ เท่านั้นไม่พออดีตสตาร์ผิวสียังย้ายไปร่วมทีมเมืองกรุงทั้งสามสโมสรอังกฤษแบบโดยตรงต่อเนื่อง โดยไม่มีทีมอื่นคั่นกลางอีกต่างหาก โจโคตัวสำรอง ลุกจากซุ้มมานั่งลงไปประเดิมสนามกับสิงห์บลูที่แอนฟิลด์และเล่นในดินยุคของเฮียมูเช่นกับดัฟ retire ในเดือนพฤศจิกายน สองพันสิบแปด หลังย้ายไปเล่นให้กับทีมแทมป้าเบย์ราวดีในลีกอเมริกา กลับสู่เชลซีมารับบทโค้ชของอะคาเดมี่แต่อำลาตำแหน่งในปี สองพันยี่สิบ และปัจจุบันเป็น commentator ของ บี ที Sport ตัวแทนสิงห์บลูคว้ารางวัลลอนดอนฟุตบอลอวอร์ด เอดูอาร์เมนดี้และแซมเคอร์มีชื่อคว้ารางวัลยอดเยี่ยมจากลอนดอนฟุตบอลอวอร์ด สองพันยี่สิบสอง นอกจากนี้ยังมีรางวัลจากผลงานอันโดดเด่นของคอนเนอร์กาลาเกอร์ รวมถึงความสำเร็จของเอมมาเฮเพิ่มเติมไปด้วย ลอนดอนฟุตบอลอวอร์ดเป็นการมอบรางวัลให้กับคนในวงการฟุตบอลโดยเฉพาะที่ในกรุงลอนดอนเท่านั้น นั่นหมายความว่ารางวัลนี้จะมอบให้กับสโมสรและนักเตะที่สังกัดอยู่ในเมืองหลวงของอังกฤษ โดยพิธีมอบรางวัลจะเกิดขึ้นที่ราวเฮาส์ในแคมเดนคืนนี้ นี่ถือเป็นปีที่สองติดต่อกันที่คณะกรรมการผู้จัดงานสื่อมวลชนและอดีตนักฟุตบอลอาชีพได้โหวตให้ตัวแทนเชลซีคว้ารางวัลแข้งหญิงยอดเยี่ยมแห่งปี ขณะที่ทีมชายตัวแทนสิงโตน้ำเงินครามคว้ารางวัลจากรายการนี้ได้อีกครั้ง โดยหนล่าสุดที่ตัวแทนสโมสรขึ้นคว้ารางวัลคือแทมมี่อับราฮัมที่เคยซิวแข้งดาวรุ่งยอดเยี่ยมพรีเมียร์ลีกในซีซั่น สองพันสิบเก้า ถึง สองพัน ยี่สิบ เมนดี้กลายเป็นนักเตะเชลซีคนที่สองที่รับรางวัลผู้รักษาประตูยอดเยี่ยมแห่งปี จากงานประกาศลอนดอนฟุตบอลอวอร์ดต่อจากติโบกูตัวที่ได้รางวัลนี้เมื่อซีซั่น สองพันสิบสี่ถึงสองพันสิบห้า เมนดี้ได้รับการโหวตชนะดีนบูซานิส จากซัตตันยูไนเต็ด ลูคัสฟาเบียนสกี้จากเวสต์แฮมยูไนเต็ด อูโกยูริสจากท็อตแนมฮอตสเปอร์ และอารอนแรมสเดลจากอาร์เซนอล ในด้านทีมชาติเซเนกัลมีผลงานที่ยอดเยี่ยมในฤดูกาลที่สองที่ประเทศอังกฤษจนถึงตอนนี้ โดยเก็บคลีนชีตไป สิบห้า นัดและเสียไปเพียง สิบเก้า ประตู จากการเฝ้าเสา สามสิบ เกม จนถึงปัจจุบันนับรวมทุกรายการ นอกจากการคว้าแชมป์แชมเปี้ยนลีกปี สองพันยี่สิบเอ็ด เขายังได้ชูถ้วยยูฟ่าซูเปอร์คัพและฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพกับเชลซี นอกจากนี้ยังช่วยให้เซเนกัลคว้าแชมป์แอฟริกาคัพออฟเนชั่นเป็นสมัยแรกในประวัติศาสตร์ หลังจากที่ฟรานเคอร์บี้เคยคว้ารางวัลในหมวดเดียวกันเมื่อปีที่แล้ว คราวนี้เป็นโอกาสของเคอร์ในการรับรางวัลนักเตะยอดเยี่ยมแห่งปีของ เอฟ เอ Women Super League ตัวรุกทีมเชลซีวีแมนกำลังมีผลงานสุดร้อนแรงกับทีมของเอมม่าเฮ โดยเธอกดไป เก้า ประตูจากการลงเล่น ดับเบิลยู เอส แอล สิบเอ็ด นัด ซึ่งทำให้เธอเป็นดาวซัลโวของลีกณเวลานี้ สำหรับสถิติรวมทุกรายการ เธอยิงไป สิบแปด ประตูใน ยี่สิบสอง นัด แม้เพิ่งผ่านมาครึ่งทางของซีซั่น สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสอง ก็ตาม หนึ่งในไฮไลท์ของเคอร์ในการแข่งขันวีแมนซูเปอร์ลีกฤดูกาลนี้ คือการทำแฮตทริกช่วยสิงห์บลูสาวเปิดคิงเมโดไล่ถล่มเบอร์มิงแฮมซิตี้ หกต่อศูนย์ คอนเนอร์ กาลาเกอร์ทำผลงานโดดเด่นในระหว่างการออกไปเล่นกับพาเลสแบบยืมตัวในซีซั่นนี้ มิดฟิลด์วัย ยี่สิบสอง ปีซึ่งเป็นผลผลิตทีมอะคาเดมี่เชลซี ได้ยิงไป แปด ประตูบวกกับ ห้า แอสซิสต์ โดย อิมแพคของเขาได้รับการจดจำด้วยรางวัลดาวรุ่งยอดเยี่ยมแห่งปีของทีมชาย ในงานลอนดอนฟุตบอลอวอร์ด ในช่วงท้ายของค่ำคืนการทำงานและความสำเร็จอันยอดเยี่ยมหลายปีของเอมมาเฮได้รับการยอมรับเมื่อเธอรับรางวัลผลงานดีเด่นที่ถูกประกาศไปแล้ว ซึ่งตัดสินโดยคณะกรรมการอิสระ เธอเข้าร่วมกับจอห์นเทอร์รี่ แฟรงค์แลมพาร์ด อาร์แซนเวนเกอร์ เอียนไรท์ เกลนฮอดเดน เลดฟรีนาน และรอยฮอดสัน ในการรับรางวัลชิ้นนี้ ซึ่งถือเป็นอีกหนึ่งความสำเร็จส่วนตัวที่เธอเพิ่มลงไปในเกียรติประวัติ หลังจากได้เป็นโค้ชหญิงยอดเยี่ยมแห่งปี สองพันยี่สิบเอ็ด ของฟีฟ่า เดแคนไรท์และเดวิดมอยส์สองตัวแทนจากเวสต์แฮมได้รับรางวัลนักเตะและกุนซือพรีเมียร์ลีกตามลำดับ โดยเจสสิก้านาสของท็อตแนมได้รับรางวัลผู้เล่นดาวรุ่งยอดเยี่ยมแห่งปีของฝ่ายหญิง เงินที่เรียรายได้จากงานลอนดอนฟุตบอลอวอร์ดในค่ำคืนนี้ จะถูกนำไปบริจาคให้กับมูลนิธิวิลโล ซึ่งเป็นองค์กรการกุศลที่ก่อตั้งขึ้นโดยบ๊อบวิลสันอดีตผู้รักษาประตูทีมอาร์เซนอลและเม็กซ์ภรรยาของเขาเพื่ออุทิศให้กับลูกสาว หากชอบใจคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ